กะเราพึกมาจัดโปรโมชั่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสี่ โปรดาวเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ในโปรจะได้ ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบ ล้อแม็กขอบ สิบแปด มีหลายลายให้เลือก อยากได้ลายไหนบอก พร้อมโหลดจัดทรง ฟิล์มเซรามิก รอบคันเลือกความเข้มได้ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ครบครันรวมไปถึงท่อซิ่ง อยากได้หน้าเพลาอยากได้ปลายไดน้าอุ๊ดจัดให้ สนใจ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก เก้า ห้า สี่ หก ซื้อได้ทั่วประเทศ จองออนไลน์ ง่ายนิดเดียว ปรึกษาฟรี โทรมาครับ